เรื่องนี้น่าจะสำคัญนะคุณแม่โดยเฉพาะการบรรจุสิทธิ์การแจกชุดคัดกรอง
ค่ะเรื่อง
เอชไอวี การตรวจไวรัสตับอักเสบในสิทธิ์บัตรทอง น่าจะเป็นเรื่องดีค่ะ เพราะว่าทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุลนะคะ เปิดเผยว่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายอนุทินชาญวีรกูล เน้นย้ำถึงนโยบายเรื่องการดูแลผู้ติดเชื้อ เอชไอวี แล้วก็ผู้ป่วยเอดส์นะคะ ซึ่งรัฐบาลได้มีการเร่งขับเคลื่อนการดูแลผ่านระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทอง เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียมนะคะ
อืม
โดยให้ความสำคัญตั้งแต่เบื้องต้นเลย ให้ความรู้เพื่อการป้องกันไปจนถึงการรักษา แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะทางกระทรวงโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.กำลังอยู่ระหว่างการเตรียมบรรจุบริการชุดตรวจคัดกรองการติดเชื้อ เอชไอวี ด้วยตัวเองค่ะ ให้อยู่ในระบบบัตรทองนะคะ ซึ่งการกำหนดเรื่องนี้ได้ผ่านการอนุมัติจากที่ประชุมคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์และก็ทางสปสช.อยู่ระหว่างการจัดทำหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่ขณะที่กรมควบคุมโรคนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมกำหนดวันที่จะเริ่มให้บริการ หน่วยบริการที่ประชาชนสามารถเข้าไปรับชุดตรวจ แล้วก็จะมีการประกาศให้ประชาชนได้ทราบต่อไปด้วยนะคะ